อันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
มาแล้วครับขบวนสี่สองแปดนะครับ
ผู้โดยสารที่ชิดขอบชานชาลามากเกินไปนะครับเดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลานะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับอีกสักครู่ขบวนรถท้องถิ่นขบวนสี่สองแปดนะครับจะเข้ามาจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
ขบวนสี่สองแปดมาแล้วนะครับผม หนึ่งศูนย์สี่หก
ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับที่นี่สถานีห้วยแถลงนะครับผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีห้วยแถลงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนะครับที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถที่ถูกต้องเรียบร้อยครบถ้วนด้วยครับ รถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนสี่สองแปดรับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานี นครราชสีมาผู้โดยสารมีเหลือสำหรับการศึกษาและนำสิ่งของสัมภาระของท่านนะครับ ซึ่งจะหาที่นั่งภายในขบวนรถที่เรียบร้อยด้วยครับ สถานีรถไฟห้วยแถลงนะครับในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านนะครับที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะการเดินทางในครั้งนี้ครับ
เราจะมาฟังความลั่นมันนะครับขบวนสี่สองแปดนะครับ หักเลยอ่ะฮะ วันนั้นจ้า ไปแล้วครับผม
ขณะนี้ทางสถานีรถยาปล่อยขบวนรถท้องถิ่นขบวนสี่สองแปดออกจากสถานีห้วยแถลงนะครับออกจากสถานีห้วยแถลงแล้วรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหินดาสถานีหนองโพสถานีตะกลาเป็นสถานีต่อต่อไป
ไปดีครับ ไป ฟังเสียงลิงแบบ
ครับ
อย่างลั่นอย่างลั่น โอ้โหสเต็ปสาม